안녕하세요. 어
셋, 별.
어디 어디 오 ได้อยู่ได้อยู่
노래미 노래미.
โดเรมีไม่ไหวอ่ะน่องกูปวดไปหมดเลยล้าวไปหมดเลยอะขา
볼락 볼락 새끼.
อืมใส่เลยอ้าน้ำมันกระเด็นใส่กู
이 영상은 음주와 흡연 그리고 부부간의 욕설이 있으니 미성년자는 보호자의 시청지도가 필요합니다.
ไปเร็ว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 อ่ะพอเตรียมตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยก็วันนี้เราจะไปตกปลาแต่ดีที่ว่าบอกกับแจ็คกี้ไว้แล้วว่าขอไปแบบไม่ขึ้นเรือเพราะกูจะอ้วก <laughs> เราจะไปกันแบบชิลๆนะไปบนสะพานไปกัน
셋, 별.
안녕하세요. 어 <laughs> จีรองโอ้ไส้เดือน
응? 응.
ซื้อเหมือนเดิมอีกนะแต่ว่าเราใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะ
이거 맛있
เล็กๆนี่แว่นอันเดียวกันกับบนหัวอ่ะวันนี้ซื้อแค่นี้ซื้อแค่นี้เหรอ
응.
ขอคอฟฟี่หน่อยหนึ่งแก้วค่ะกาแฟฟรีนะคะร้านตกปลาโหมันแบบสบายหูสบายตามากเลยวันนี้ที่เรามาว้าวเจ๊กี้ตรงสะพานนี้เหรอสะพานตรงนี้เหรอโอ้ดีอ่าเราจะไปกันตรงนู้นนี่วันนี้เราจะไปตรงนู้นเลยสะพานนู้นเลยอันนี้นะคะคือจักรยานที่เราต้องขี่ไปนะเพราะว่ามันไปบนสะพานคือมันไกลไงเราไม่สามารถเดินไปได้เพราะมันต้องมีของอีกอะไรอีก แล้วทำไมเขาไม่มีที่จอดรถใกล้ๆหรอ
없어. 저기 안에는 없어. 가자.
โอ้ ซิกกี้ปวดขา โอ้แล้วดูดิอย่างไกลอ่ะ โอ้ ไม่ไหวอ่ะ น่องกูปวดไปหมดเลย ล้าวไปหมดเลยอะขา หนักก็หนักแม่งไง ถึงแล้ว ดีดีเหมือนได้ออกกำลังกาย อ่ะ ไป ไปไปไป อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าให้เช่านะ มีให้เช่าถ้าใครไม่ได้เอามาอะไรแบบนี้
이만 보냈어요.
อันนี้เป็นรูปที่เขา ตกปลาตรงนี้ได้กันนะคะ
나 이거 니는
แหม
니는 망치 잡고.
มังชิ อันนี้น่ากิน ปลาแบบนี้น่ากิน
어.
ไปครับ ต้องเดินไปอีก ตรงนู้น เว้ยโยกิ น้ำไปทางไหนอะ
응? 나는 지금 일로 간다는데? 있어봐. 일단 일로, 일로 가야 좋아.
เดี๋ยวเรา จะหยุดกันตรงนี้ ไม่เดินไปไกลกว่านี้นะคะ มีปั๊บ <laughs>
조금밖에 안 가져왔어.
วันนี้เอามาไปว่าเอามาประมาณนี้กำลังดีนะ
아, 조금 이제
วันนั้นอ่ะมันเยอะเกินไป
부족할 수도 있어.
แต่ว่าอากาศหืมกำลังดีเลยอ่ะ วันนี้แจ็คกี้คิดว่าจะได้ประมาณกี่ตัว
몰라, 해봐야 알지.
แล้วได้ปลาอะไร คิดว่า
어?
วันนี้ปลาอะไร
망상어.
มังสางออีกแล้ว ขอแบบอย่างอื่นบ้างได้ปะมังสางอกูเต็มตู้เย็นอยู่เลย
아, 지렁이.
โอ้แล้วถุงมืออะที่รักอ๋อโอเคนึกว่าจะไม่มีให้ยี่เรามีอีกแล้วเอากุ้งไม่ได้เหรอแจ็คกี้
안 돼.
ทำไมแล้วมึงซื้อมาทำไม
떨어져.
อ่ะอ่ะเราเตรียมอะไรเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราจะสตาร์ทกันที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วดูซิวันนี้เราจะได้กลับกี่โมง ไปเราไปตกปลากันดีกว่าหลังจากแจ็คกี้เตรียมของเป้ยให้แล้วก็ <laughs> ต้องมาทำของตัวเองอีก <laughs> ขอโทษนะแต่วันหลังจะไปดู YouTube นะ แล้วก็เรียนนะคะ
리안 하라고. 맨날 맨날 해줄 수가 없다고.
เอ๊ะได้มาแล้วหนึ่งตัว นี่แจ็คกี้อันนี้มันอะไรรู้ปะหมอย ได้แล้วหนึ่งตัวไหนดูดิอะไรอะมังซังเหรอ
또 망상어야.
อ๋อ
저 가도 망상어, 저 가도 망상어.
อืมวะ
이모가 망상어 버리지 말라 했어.
왜?
이거 고양이 밥 준다 그랬어.
고양이?
응. 고양이 밥 줄 거래.
아, 고양이. แมว กูก็นึกตั้งนานโคยังเงี้ยอะไรวะ
어, 그리고
เจ๊กี้จับได้แล้วหนึ่งตัว มังซ่างเหรอ ตอนแรกก็คิดว่ามังซ่างอ่ะซางอ่ะมันแปลว่าปลาฉลามใช่ไหม เราก็คิดว่ามังซ่างอ่ะก็อ่ะคงจะแบบหน้าตาเหมือนฉลามแน่เลย ที่ไหนได้ไม่จะเหมือนเลย
응.
เจ๊กี้จะเปลี่ยนอันนี้ใช่ปะ
응.
ทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
응?
ทำไมถึงเปลี่ยน
안 가. 물 따라서 이렇게 쭉 가야 되는데 ไม่เคยไป ไปช้า
อืมก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้อันนี้
응.
อันนี้นะคะ ก็เป็นลูกอมแก้เจ็บคอ ไม่ใช่
무슨 색 할까?
ไหน อะไรอ่ะ
무슨 색으로 할까?
สีเขียว
시켜.
เลือก เลือกได้ด้วยเหรอ
응. 뭐?
อะไร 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 ไม่มี
왜 그래?
ไม่มีอะไร ไม่อยากมาว่ากูนะ แหมเอาอีกแล้ว ที่ชอบด่ากู แบบว่าทำให้เราเป็นคนผิดแบบให้ได้อะแบบว่าโอ้เอาทำไปไหน เอาไปไหน หายไปไหน อะไรอย่างเงี้ย
이 잡아.
โอ้โห อุปกรณ์มันเยอะจริงๆนะแจ็คกี้
있어야 돼. 없으면 안 돼.
โอ้โห หล่อจริงๆเนี่ยผัวใครเนี่ย
สุดเลย
อะไรนะ
รถสุดเลย
หล่อสุดเลย <laughs> ช่างกล้าพูดเจ๊กี้หิวข้าว หิวข้าว ตกปลาลืมลืมหิวเลยนะเจ๊กี้อ่ะ
응.
อืม
안녕하세요. 여기서 먹을 래 그냥?
ข้าวมาแล้ว เออ กินตรงนี้แหละ อาจารย์
자,
เท่าไหร่อ่ะทั้งหมด
만 삼천 원.
มันทำชนวะ
응,
สองอย่างเนี่ยนะ
응.
ก็ไม่แพงนะ
뭐 참마다야.
โอ้ของเจ๊กี้อะไรอ่ะ
잡채밥.
ชับเชพับ คือมีข้าวอยู่ข้างล่างด้วยนะ
응.
ชับเชก็วุ้นเส้น พับก็ข้าว ข้าวกับวุ้นเส้น ของเป้ย นี่
짬뽕.
จำปุ่ง แล้วก็มีกิมจิ กับทันมูจี ไปกินข้าวกันก่อน ไป อิ่มละ ไปกันต่อ ไป ไปตกปลา
이게 뭐야?
뭐야? 야!
불가사리.
야! 예쁘네!
어, 징그러.
봐봐.
가시 봐. 얘 다 먹었잖아, 봐봐. 아, 이 새끼. 징그러.
โอ้โหมันกินยาวขนาดนั้นมันกินไส้เดือนเข้าไปอ่ะ
우와! <laughs> 이거 그대로 나왔어.
กินสองตัวเลยเหรอ
어.
โอ้โหสุดยอดมากไหนดูดิ
대단한 새끼다. 조그만한 게 지렁이 두 마리 다 먹었어.
โอ้
집에 가.
<laughs> เอ๊ะได้แล้วเหรอโกหก
잡았다니까.
ปลาอะไรอ่ะ
노래미.
โดเรมิโอดิโอดิฮู
노래미, 노래미.
โดเรมีโอ้ไม่น่าเชื่อพอพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย <laughs> พูดว่าถ้าไม่ได้กูจะกลับ
볼락이다. 볼락. 볼락 새끼. 아니다. 새끼 볼락. <laughs>
ไปเก็บของกลับบ้านไปไหมไม่ก็แบบโรแมนติก
아, 저거는 렌트 하는 거야, 렌트.
น่ารักดีอ่ะ
고양이 이름이 등대야.
ถึงเด้
응. 여기 등대 낚시공원.
อ่า
등대. 마스코트다, 마스코트.
นี่ที่นี่คือชื่อแมว <laughs> ชื่อแมวกับชื่อที่นี่ก็ชื่อเดียวกันเลยไม่รู้อะไรมาก่อนนะแมวหรืออันนี้มาก่อน
나 몰라. <laughs>
<laughs>
집에 가자.
อะไร
어.
ขอบใจ
예,
<laughs>
안녕하세요.
สรุปเราได้มาเท่านี้ <laughs> สี่ตัวแต่จริงๆได้อีกตัวหนึ่งนะ อันให้น้องแมวไปหนึ่งตัว อันนี้คือโนเรมีเป้ยไม่แน่ใจว่าถ้าที่ไทยนี่เปรียบกับที่ไทยก็จะเป็นปลาอะไร ใครรู้บอกหน่อย โอ้ไซส์เดียวกันเลยสามตัวนี้ มังซังอ๋อใกล้เคียงคืออะไรอ่ะเป้ยก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องปลาเท่าไหร่ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีนะ คือไม่ต้องสนเรื่องว่าเล็กใหญ่หรือว่าได้เยอะได้น้อยแต่ละชนิดของมันเนี่ยทำอะไรกินได้บ้างนะ
Okay.
อย่างโนเรมีเนี่ย ซาซิมิกินก็ได้ ทอดก็ได้ ส่วนเนี้ยก็น่าจะทอด แล้วก็แกงได้มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ทอดได้แน่ๆ <laughs> ทอดได้แน่นอน ตัวเล็กมาก ทำไมอะ
ลูกมัน
ลูกมันเหรอ ไหน ลูกปลาลูกปลาแบบว่าลูกมันเลย โอ้จิกกี้มึงบาปมากเลย คนเหี้ย <laughs> มันท้องอยู่
ทำไมไม่บอก
<laughs> ทำไมมึงไม่บอก มันได้แค่เนี้ย
อืม
ตัวนึงอ่ะ เออทำออกมาได้แค่เนี้ย
넣어줘.
อืมใส่เลย น้ำมันกระเด็นใส่กูใส่เกลือสักนิด ให้พอมีรสชาติ ใส่แม่งมั่วไปให้หมดอ่ะเออเละหมดแล้ว
에이.
ปลามันตัวเล็กเว้ย
Okay.
음.
แหม โทษกูอีกแล้ว
다 네가 잡은 거야.
อืมคอหักไปเลย
음, ไม่น่ากินเลย
โอ้ยจะคิดว่าจะพูดว่าโอ้น่ากินจังเลย ไม่ใช่หรอ อ่า นี่ ผลงานของเรา เออ
อืม
อืม อืม อร่อยดีอ่ะหนูว่ามันอร่อยเกลือวะ
사실 맛있는데. 맛있, 맛있는데. 소주 가져와! 음. 야,
왜?
노래 맛있다.
음, 노래미
와.
사시미 맛있어요? ทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนขอบคุณมากที่รับชมจนจบ แล้วก็คลิปหน้าว่าจะไปเรือที่เคยไปเหมือนเดิม เพราะว่าน่าจะได้ปลาตอนนี้ชำดมกำลังมากำลังเยอะ เดี๋ยวเราไปที่นั่นกันฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย อันยอง สวัสดีค่ะ
Come along. And it feels so right. It's like rock is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, got